คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดย
เอเลเซ่บำรุงผิวหน้าหาซื้อได้ที่ 7-Eleven และ Beauty Shop ทั่วประเทศ
ปั้นจากตำนานปั้นจากความฝัน
ทำให้ท่านได้แค่นี้ท่านจะไปอยู่ที่ไหนท่านต้องไปเอง
เดือนนี้เป็นเดือนสำคัญที่สุดการบูชาพระพิฆเนศ โดยเฉพาะวันนี้มี พลเยอะมาก และได้พรเยอะกว่า
ขอให้การงานดีการเงินดี
มันได้จริงๆมันเกิดแบบจากการที่มันแบบไม่เคยได้เลยมันศูนย์เลยอะไรเงี้ยแล้วมันแบบทำให้เราได้ขึ้นมานะตอนนั้นอะ
เรารู้สึกว่าพระพิฆเนศเป็น คนของครอบครัว
พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งปัญญาเป็นเทพแห่งความรู้สติปัญญาความสำเร็จและขจัดอุปสรรคก่อนการบูชาสำรวมจิตใจขอพรความสำเร็จให้สมปรารถนาทั้งปวง
และแน่นอนครับว่าคนหนึ่งที่มีพลังศรัทธาเกี่ยวกับพระพิฆเนศแล้วถ้าสมมติเรารู้จักเป็นดีไซเนอร์ระดับประเทศไทยเรารู้จักแบรนด์ Issue อยู่แล้วฮะ
คุณโรจน์ผู้ภวิทย์ ผู้ก่อตั้งแบรนด์เสื้อผ้า Issue Thailand ได้เล่าให้ทางคชภาพาไปมูฟังว่าตนเองมีความศรัทธานับถือองค์พระพิฆเนศมาเป็นเวลานานแล้วเชื่อว่าที่ธุรกิจของตนเองประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงอย่างทุกวันนี้เกิดขึ้นมาจากบารมีและพรอันประเสริฐที่พระพิฆเนศมอบให้ จนเป็นที่มาของตราสัญลักษณ์ประจำแบรนด์ Issue ที่เห็นอยู่อย่างทุกวันนี้
คนทั้งประเทศไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์ Issue แบรนด์ Issue กลายเป็น
ครับขอบคุณครับ
top brand ของประเทศไทยแบรนด์ Issue มีโอกาสไปอยู่รันเวย์ระดับโลก
ขอบคุณครับ ครับ
เพราะพลังศรัทธาจากพระพิฆเนศนี้
โอ้โฮต้องบอกเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับตั้งแต่วันแรกที่เราปีนี้ Issue 24 ปีแล้วนะครับแล้วตลอดระยะเวลาการทำงานและเดินทางของแบรนด์มาเนี่ยมีแรงศรัทธาแล้วก็แรงบันดาลใจจากองค์พระพิฆเนศมาตลอดครับ
เชื่อไหมมาดามขนลุกตรงไหนรู้ป่ะเป็นพระพิฆเนศปางที่มาดามนับถือและบูชาคือปางเต้นรำ
โอ้โฮเป็นปางแรกของเราเหมือนกัน
จริงๆ เราจะเห็นว่าจะมีความเป็นภารตะจะมีแบบว่าลายป้าผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีความเป็นแบบอินเดีย
ใช่ครับ มีกลิ่นอาย ใช่ครับ
แล้วตัวพี่โรจน์เองทุกครั้งจะทำคอลเลกชันไหนก็แล้วแต่ก็จะเดินทางกลับไปบ้านพระพิฆเนศ
จริงครับ
เพราะอะไรพี่
จะบอกว่ามันเหมือนกลับไปจะบอกว่ากลับไปบ้านเก่าก็คล้ายอย่างนั้นครับเพราะไปแล้วเหมือนกลับไป recharge ตัวเองได้พลังแล้วก็กลับมาทำงานได้ต่อครับ
ถามจริงๆวันที่พี่โรจน์อยากจะทำองค์เนี้ยจุดประสงค์ของพี่คืออะไรครับ
ต้องบอกไปก่อนว่าเป็นความฝันตั้งแต่เริ่มทำคอลเลกชันแรกเลยครับว่าอยากจะจัดสร้างองค์พระพิฆเนศสักหนึ่งรุ่นที่เป็นแบบแรงบันดาลใจในการทำงานครับแล้วพอถึงวันนี้แล้วเนี่ยก็ถือเป็นโอกาสที่ดีครับมันเหมาะสมนะครับตอนนี้ Issue เองกับสยามพิฆเนศนะครับก็ได้ร่วมกัน collab ในการจัดสร้างองค์แรกมา แล้วก็จะมีการ ทำพิธีเป็นเทวาภิเษกนะครับในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็มีจำนวนจำกัดรายได้จากการ ปัจจัยที่ได้มาครับก็จะไปร่วมสร้างเรือนพระปณวิทย์ของอาจารย์เชียงครับ
อ๋อมดดำเชื่อว่าน่าจะเป็น limited edition ของประเทศไทยแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะอันเนี้ยเป็นครั้งแรก ที่ Issue ทำ แต่พระพิฆเนศของพวกเราที่วางอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกอันนี้เป็นโจหลุย
อืมครับ
พิฆเนศเขามาบอกคนที่โจหลุยที่เป็นหุ่น
ค่ะ
ครับครับ
เล็กอะค่ะ บอกว่าสร้างเรานะเราจะมาช่วยสร้างโรงละครเมื่อกี้แอนนาถ่ายรูปมา ช่วยโชว์สดๆในรายการหน่อยฮะ
อืม
ด้านหลังที่วันนี้เรามากันเนี่ยถ้าท่านผู้ชมดูอยู่ในรายการเนี่ยให้คุณอธิษฐานว่าทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีขอให้หมดไปในวันพรุ่งนี้เพราะทั้งหมดจะกลับไปเป็นทรายแล้วลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
การนำเทวรูปที่บูชาไปลอยน้ำหรือพิธีคเนศวิสารฉัตร เป็นการสื่อว่าแม้รูปขององค์พระพิฆเนศจะสิ้นไปแล้วแต่พวกเขาก็ยังจะศรัทธาในพระองค์อยู่เสมอ นอกจากนั้นยังทำให้เข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตว่าทุกสิ่งบนโลกนั้นล้วนไม่แน่นอน และบางครั้งเราก็จำเป็นต้องจากกับสิ่งอันเป็นที่รัก
วันหนึ่งผมเดินทางกลับบ้านกับพ่อแล้วผมก็ฝันว่าเห็นช้างองค์ใหญ่อยู่เต็มท้องฟ้าเลย
คุณหนึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่ศรัทธานับถือองค์พระพิฆเนศเป็นอย่างมากเคยเจอเรื่องราวปาฏิหาริย์กับตนเองหลายครั้ง ครั้งหนึ่งสมัยที่คุณหนึ่งยังเรียนอยู่เคยฝันถึงองค์พระพิฆเนศประทานสิ่งของโยนมอบให้จากสวงสวรรค์
ท่านก็กำลังจะส่งอะไรให้ผมจังหวะนั้นรถเบรกเป็นบังเอิญที่พระที่จอดอยู่หน้ารถตกมาใส่มือผมผมก็ตื่นมาแล้วผมก็ ถามพ่อว่านี่คืออะไร หลังจากนั้นก็เลยทำให้ผมแบบศึกษามาตลอดว่าเทพท่านนี้คือใคร
ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เป็นคนที่เขาศรัทธาในพระพิฆเนศ ปั้น
ครับ
จากความคิดปั้นจากตำนานและปั้นจากความฝันเขาบอกพระพิฆเนศเป็นคนนำพาให้คุณไปเจออาจารย์เฉลิมชัย
ใช่ครับ ตั้งแต่ฝันเห็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่อยู่เราก็เริ่มรู้จักพระพิฆเนศขึ้นมาแล้วเราก็เก็บไปวัดไหนเจอซื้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 อจนแบบเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ช่วงนั้นอาจารย์มีข่าวออกมาปี50ที่จะทำพระพิฆเนศแล้วแต่ยังไม่ได้ทำแล้วก็โชว์มาเป็นเนื้อเงินก่อนเราก็แบบอยากได้อะ
ว้ายอันนี้ไอ้ทรายตอนไอ้ทรายปีแรกเธอรู้จักฉันไอ้ทรายเอานี่มาให้ฉันองค์หนึ่งเลย ใช่รู้จักทรายมาดามฟินวันแรกนางเอาองค์นี้มาให้ฉัน
แล้วองค์นี้ยิ่งสูงเพราะเป็นนำเลิก
คุณแม่ครับแล้วพี่หนึ่งเนี่ยเขาเคยลบหลู่ด้วยนะ
ที่จริงแล้วเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อรู้จักพระพิฆเนศอะไรเลย
ไม่เชื่อเลยเรียนศิลปะไงเขาก็บอกว่าให้ห้อยพระพิฆเนศเราก็ห้อยแล้วเราก็จะไปสอบศิลปากรสอบเพาะช่าง หลังจากประกาศผลศิลปากรไม่ติดกลับมาโยนทิ้งเลย
โยนพระพิฆเนศ
โยนไปทิ้งเลยแขนหัก เราหวังอ่ะเราหวังเราบูชาเราแบบมันผิดหวังอ่ะผมก็เลยแบบอีกวันสองวันตัดต้นไม้ที่บ้าน ตกมาแขนหัก แบบข้างเดียวกันเลย นี่มันใช่หรือเปล่าเราก็บูชาเราก็เริ่มแบบและอีกวันหนึ่งพอช่างสอบติด เราก็ตัดสินใจเร็วไปที่โยน
ทำลายท่าน
ทำลายท่านหลังจากนั้นเราก็บูชาแล้วเราก็ทำแล้วเราก็แบบสะสมแล้วเราก็มีการงัดนู่นนี่นั่นกับท่านถ้าท่านทำให้ผมขายได้300,000นะผมจะปั้นองค์เมตรหนึ่งให้ท่าน
ณตอนนั้นอายุเท่าไหร่อยากจะมีเงิน300,000อะ
ประมาณ20ฮะได้300,000แล้วเราก็สร้าง หล่อค่าปั้น100,000ค่าหล่อ150,000เราก็กะท่านให้เรา50,000แล้วสบายแล้วเด็กแบบหู50,000น่ะโดนค่าฐานหิน50,000เป๊ะ
หมดเลย
หมดเลยไม่เหลือสักบาทเลย
แต่ก็ได้เงิน300,000
แต่ก็ได้เงิน300,000มาทำแต่จริงๆเราอยากแค่ให้มีปางที่เราฝันน่ะ แล้วเราเห็นบนฟ้ามองลงมาแล้วมันยังติดตามมาตั้งแต่แบบ เด็กอ่ะ
ครั้งไหนที่คุณรู้สึกว่าพระพิฆเนศคุณมั่นใจว่าพระพิฆเนศจะมีชีวิตจริงๆ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่ทำมาหรือระหว่างทำอยู่เนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าท่านมีชีวิตหรืออะไรก็ตามเมื่อผมทำเสร็จ32ปาง ผมบอกท่านว่าผมทำให้ท่านได้แค่นี้ คนคนหนึ่งผมทำได้แค่นี้ผมศรัทธามากผมทำให้ท่านได้แค่นี้ท่านจะไปอยู่ที่ไหนจะไปโชว์ใครจะไปให้ใครเห็นท่าน ท่านต้องไปเอง ท่านต้องไปเองแล้ววันหนึ่งก็ ฟอร์จูนก็ติดต่อมาแบบว่าอยากให้จัดอีเวนต์ให้หน่อยผมบอกว่าผมจะเอาพระพิฆเนศไป แต่เรื่องโจหลุยเรื่องอะไรพวกนี้เขามาเองนะพอมีโจหลุยเข้ามาเราก็อ้าวได้โจหลุยมา ได้โจหลุยมาเสร็จโจหลุยก็แบบเชิญเก่งชัชยะมาให้เชิญอะไรมาให้มันก็ทำให้งานเราแบบเต็มขึ้นแต่เหมือนกับเราขอเขาไงคราวนี้ เชื่ออย่างเต็มหัวใจนะ100% แล้วท่านมีจริง
ครับ แล้วอย่างที่เรารู้กันคือพระพิฆเนศมี32ปาง
ใช่ครับ
ทำไมพี่ถึงคิดจะทำปางที่33
พอผมไปศึกษาจริงเขาก็อ๋อถ้าเป็นของพราหมณ์เนี่ยจะมี32ปางถ้าฮินดูเนี่ยมีเยอะเป็นร้อยเป็นพันปางเลยใช่ผมก็เลยอยากเก็บให้ครบเราทำของครูบาอาจารย์แล้วของคนสมัยก่อนแล้วเราต่อใหม่ให้มัน มีครบ อาชีพนั้นมีอาชีพนี้แหละผมก็เลยแบบว่าไอ้ที่ปางทำปางที่33มา เราทำไพ่24เราก็เลยแบบว่า ถามพวกหมอดูว่าเอ้ยปางของคุณอ่ะมันมีกันไหมปางไหนเขาก็แบบไม่มี เก็บแบบตอบสนองตัวเองอ่ะ
เคยเห็นพระพิฆเนศตัวจริงไหม
ล่าสุดเพิ่งฝันก่อนที่จะจัดงานเนี่ย
ว่า
องค์เดิม จากที่ผมเห็นมาแบบ15 ปีเพิ่งเห็นเหมือนเดิมเอาของมาวางให้ผมเต็มเลยเป็นสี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 ผมกำลังจะเอามือจับแล้วก็หยิบขึ้นมาดูอ่ะมีน้องมาปลุกผมเลยไม่ได้เห็นว่าเป็นอะไรแต่ถามพวกอาจารย์พวกอะไรเขาบอกว่าน่าจะเป็นโมทกะ
ก็ที่เธอไม่ยอมใส่ขนมให้เขาไง ที่จริงอาจจะต้องใส่เขาเต็มๆเพราะเขาเป็นคนที่หวงขนม กลายเป็นพระพิฆเนศหาเลี้ยงชีวิตคุณจนถึงวันนี้ซึ่งชุดอันเนี้ยอยากจะแค่เก็บไว้ผลงานศิลปะอันนี้ไม่ใช่งานปั้นนะฮะอันนี้คืองานหล่อบรอนซ์หรือทองแดงหมดทุกองค์นะ อย่างปางเนี้ยเป็นปางที่มาดามเกิดมามันจะบูชามากคือปางไล่ลำ
ถ้าชื่อตามตำรานฤตยคณปติฮะเป็นปางที่15เป็นปางไล่ลำ
อาชีพไหนควร บูชาปางไหนอย่างเงี้ย
ถ้าสุอีซันมึงบูชาอันเนี้ยนะถ้ามีวันว่างนะ เลิกเป็นดารา มันจะไม่มีวันว่างเลย ทุกวันนี้คุณก็เลยทำเป็น exhibition ที่จะถวายพระพิฆเนศ
ใช่ครับ
อยู่ที่ไหนฮะตอนนี้
อยู่ที่หน้าห้างฟอร์จูนฮะแล้วกำลังจะมีที่เยาวราชอีก
อ๋อเหรอ
ใช่เราไปเดินทางกันเราไปเดินทางไปดูพระพิฆเนศไปตามนี้แล้วเราก็บอกว่า สักวันหนึ่งเราจะมีปัญญามามีที่ที่เยาวราชไหมเจ้าของในชุมชนเลื่อนฤทธิ์อะเยาวราชเขาบอกว่า เฮ้ยเห็นงานคุณผมให้ห้องคุณฟรีเอาไหม30 ปี
บ้า
จริงเหรอ
ตึกเยาวราชนี่มันมูลค่ามากกว่าคอนโดทองหล่ออีกนะ
ปีเขาให้ผมไปอยู่ยาว มันเป็นเพราะเขาเราเป็นแค่แบบหนูตัวเล็กๆคอยทำตาม
เหลือเชื่อเนาะ
สิ่งที่ตัวเองทำก็คือทำแค่นี้ ถ้าอยากจะกลับไปด้วยกันขอเงินเท่ากับค่าสิทธิ์
สนับสนุนโดย
เอเลเซ่บำรุงผิวหน้าหาซื้อได้ที่ 7-Eleven และ Beauty Shop ทั่วประเทศ